สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับวันนี้ เราให้ดูภาพนะครับเสียงวิหกนกพงศกรล่าสุดนกพงศกรเนี่ยเขาก็ได้ซ้อมใหญ่นะครับ ซ้อมกับลูกทีมนะอาจจะมีเหล่าแดนเซอร์นะครับหรืออาจจะมีการคุยงานกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ย สงสัยมากๆเลยนะครับว่าทิศทางแนวทางของ การบริหารในเรื่องของการจัดงานของเวทีหมอลำซิ่งเนี่ยจะเป็นไปรูปแบบไหนนะครับแต่เจ้าตัวก็เคยออกมาบอกแล้วนะว่าจะเป็นสไตล์ยุค 90 นะครับจะออกแนวแบบมีกลิ่นไอยุค 90 นะครับ หลายท่านก็สงสัยนะครับเข้ามาสออนเดสมกับเจ้าฮักนะครับบอสนกนะ บอสนกเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าที่ถือว่าตอนนี้กำลังดังแล้วก็ ขยันคนหนึ่งเลยนะรับรางวัลเพิ่งรับไป ล่าสุดนะครับ รับรางวัลเนี่ยเป็น รางวัลเกี่ยวกับเรื่องของการประพฤติตนนะครับในทางที่ดีนะเป็นรางวัลแล้วก็ การแต่งลุคของพ่อนกเนี่ยก็คือเป็นลุคออกงานที่สวมใส่อย่างสุภาพนะครับเหมาะกับรางวัลที่ได้เช่นกันนะครับ แอดเห็นแล้วก็ภูมิใจมากๆสำหรับรางวัลที่ได้มานะแล้วก็บอสคนขยันของเรานะครับก็ไม่หยุดนิ่งก็รับงานต่อไปเรื่อยๆไปเจอพี่น้องทุกท่านตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ไม่ทิ้งที่จะเข้ามาบริหารงาน เกี่ยวกับวงหมอลำซิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยภูมิใจนำเสนอนะครับซึ่งจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะ ที่ลงทุนกับดอกเหมยหมอลำซิ่งนะครับหมอลำซิ่งก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับในปีนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรที่แปลกตาแล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ของวงการหมอลำไปอีกนะครับจวดๆเลยนะ31พอกัน สำหรับหมอลำซิ่งนะครับยังไงก็ ดันกันแล้วกันช่วยกันดันกันไปให้สุด พลังกันไปเลยนะสำหรับแฟนคลับนะครับสุดยอดอลังการงานสร้างขอให้เฮงๆปังๆรับงานไม่ไหวไม่ไหวด้วยนะก็คือให้งานมันล้นมือไปเลยนะครับเจ้าภาพ <laughs> นะนกพงศกร เฮงๆปังๆสำหรับนกพงศกรนะครับเป็นบอสที่ขยันแล้วก็เป็นต้นแบบของเหล่าศิลปินในองค์กรเสียงวิหกได้อย่างดีมากๆเลยนะคนที่เป็นต้นแบบเนี่ยจริงๆก็มีหลายท่านนะครับแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงนกพงศกรเนาะเราก็ ตั้งใจให้ทุกคนเนี่ย ดูผลงานของเขาดูสิ่งที่เขาทำดูเรื่องของการรับรางวัลดูเรื่องของการที่เขาเนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งที่จะทำงาน นี่คือตัวอย่างของคนทำงานนะครับทำงานจริงแล้วก็ ไม่ไปฝักใฝ่เรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น มีแต่คนอื่นเนี่ยไปหาแสงกับเขาไปวุ่นวายกับเขานะครับ ก็คือเรียกง่าย ๆ ว่าบางครั้งเนี่ยเห็นเขาเจริญเติบโต เห็นเขาทำงานดีมีธุรกิจเยอะร่ำรวยเงินทองก็ไปอิจฉาริษยาเขาอะไรประเภทนี้นะครับ ยังไงพวกเราเนี่ยก็เป็นพลังบวกและให้กำลังใจซึ่งกันและกันละกันนะ ให้กำลังใจนกพงศกรแล้วก็ทีมงานเสียงวิหกนะครับในการโชว์ครั้งนี้ให้ออกมาดีที่สุด ให้เป็น the best แล้วก็เป็นที่พูดถึงนะ แล้วก็ขอให้ลำซิ่งประสบความสำเร็จนะครับ สมใจนกพงศกรแล้วนะที่อยากได้เวทีแบบดั้งเดิมเพื่ออนุรักษ์เอาไว้นะ ขอให้เฮงปังๆนะครับ มีงานเข้ามาทุกวันเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ